อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟ ประจำวัน วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็สู้ๆนะครับ ทุกคนรวมทั้งตัวผมด้วย ตราบใดที่เรายัง มีชีวิตอยู่ยังหายใจนะครับ สู้ต่อไปครับ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งมัน มันน่าจะมีสักวันนั่นแหละ ที่มันเป็นของเรานะครับ เหนื่อยมากๆอาทิตย์ละเหนื่อยมากๆเล่าให้ใครฟังไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เนาะผมก็เหมือนกันเวลาเหนื่อยเราก็เล่าให้ใครฟังไม่ได้หรอกเรา ไม่อยากให้เขามารับรู้เนาะ เราก็สู้กันไปครับตามนี้แหละตาม อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่เราก็สู้ตามที่เรา รู้นั่นแหละครับเราสู้ไปตามที่เราไหวเราสู้ไปตามที่เรารู้ว่ามันต้องสู้แบบไหนดีกว่า เนาะโอเคเปิดกราฟมาครับผมมาแบบนี้นะ อ่ามาแบบนี้ทีนี้ผมก็มาเช็ครายละเอียดเรื่องของ เอ่อตัว กรอบล่างนะครับกรอบล่างเนี่ยเอ่อใครจำเรื่อง high probability ได้มันจะต้องเป็นทรงนี้นะครับ เอ่อ high probability เนี่ยของผมจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ high prob นะ high prob มันต้องเป็นแบบนี้โอเค boss ตรงนี้ ดูนะครับ boss ตรงนี้เห็นไหมว่าอ่ะ boss ตรงนี้ อ่าตรงนี้ boss ไหม อ่า boss โอเค ถัดมา ต้องมีลักษณะเป็นเหมือนปากฉลามลงมาเป็นตัว M อ่ะคล้ายๆตัว M M หรือว่าเป็นปากฉลามก็ได้ ตรงนี้เป็นไหม เอ่อตรงนี้ ตรงนี้แหละนี่เป็นไหม เนี่ยมองออกกันปะ เป็นนะครับใครใครใครมองไม่เป็นเนี่ยลองแบบเป็นกราฟเส้นดูก็ได้ครับ เห็นไหมนี่ไง เป็นไหม อ่าเป็นเนาะอ่าโอเค นะครับอ่าก็จะเห็นว่ากรอบราคากรอบเนี้ยกรอบเนี้ย มีองค์ประกอบที่ ครบถ้วนนะครับชัดเจนนะครับอ่าเพราะเนี่ยเราสามารถใช้กรอบนี้ ในการ bias หน้า buy ได้ โอเคไหม bias หน้า buy ได้ ทีนี้ถัดมาถัดมา ถัดมา ดูตรงนี้ครับด้านล่างเนี่ยสามารถทำเป็นกรอบราคาได้ไหม คำตอบก็คือได้นะครับเพราะอะไรรู้ป่ะ นี่ไง ชื่อ นี่ไง เฮ้ยไม่ได้นี่หว่ายังแม่งไกลไป เอาใหม่ <laughs> กรอบล่างเนี่ยมันจะต้องใช้อีกวิธีการหนึ่งคืออย่างนี้ กรอบล่างเนี่ย เราใช้วิธีการแบบประมาณนี้ครับ คือมันจะมีโลอยู่อันนึงอยู่ไกลมากอ่าแบบนี้ปุ๊บแล้วอยู่ดีดีอยู่ดีคืนดีวันหนึ่งเนี่ยราคาวิ่งลงมาเว้ย วิ่งหลุดโลนี้ วิ่งหลุดโลนี้ วิ่งหลุดโลนะครับวิ่งหลุดโล มัน มันวิ่งหลุด low มา แล้วมันมีการดีดกลับ ดีดกลับไม่พอครับ เสียทรงด้วย เข้าใจปะดีดกลับแล้วเสียทรงด้วย แบบนี้ครับ มันเป็นจังหวะสวนขึ้นไปครับ มันเป็น มันเป็นคล้ายๆว่าราคาลงมา ลงลงมาเนี่ย sweep low แล้วมีการเสียทรงขึ้นไป คล้ายๆ เอ่อเขาเรียกนะ รู้จัก ซี อาร์ ที ไหม คล้ายๆ ซี อาร์ ที ครับ คือตรงเนี้ยถ้าเราถ้าเราวาดเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแท่งเทียน มันจะเป็นเหมือนหางเทียนหางหนึ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้คือหางเทียนทั้งหมด แล้วมันจะมีแท่งหนึ่งที่ false break แล้วขึ้นมาปิดได้ครับ เนี่ยมันมันเป็นลักษณะของตัว ซี อาร์ ที เนี่ยตรงเนี้ยครับ มันเป็นเมื่อวานดูดู week ดิ week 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 อธิบายได้ไหม week อธิบายไม่ได้ day อธิบายได้ปะเอ่อ day อธิบายได้ไหมเหมือนจะได้ แต่ถ้าเราดูดูดีๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมลบออกให้นะ ดูดีนะครับ เนี่ยถ้าเราอธิบายในมุมของตัวอารมณ์ของแท่งเทียนเนาะ ตรงเนี้ยคือ swing low ใช่ไหมครับ เห็นปะเนี่ยคือ swing low เหมือนมัน false break อะครับ เข้าใจปะเนี่ยเหมือนราคามันมีการ break low ตรงนี้ลงมา แต่มันยืนไม่ได้เห็นไหมครับ มันขึ้นมาปิดต่ำกว่า low เห็นไหมครับ เนี่ย มันลงมาแต่มันยืนไม่ได้เว้ย แล้วมีแรงซื้อกลับ เนี่ยแบบเนี้ย มันเป็นลักษณะของการ sweep low ครับ sweep low เนาะ sweep low แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตำแหน่งเนี้ย ถ้าเรามองดีๆอ่ะ มันคือ inducement ของ day นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยมันคือตำแหน่ง inducement ของ day นะครับ จุดสูงสุดอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เนี่ยสองอันนี้แหละ เอ่อ inducement จริงๆ เนี่ย ของ day คืออยู่ตรงนี้ครับ เนี่ย ผมเคยสอนไปแล้วเรื่องของ inducement นะครับ inducement เนี่ย มันเป็นทั้งทำกรอบราคาก็ได้ เป็นจุดสำหรับวาง stop loss ก็ได้ เป็นจุดสำหรับการ ที พี ก็ได้ครับ จะเห็นว่าในเคสนี้นะครับ ราคาวิ่งลงมาครับ เก็บ inducement ได้นะครับ คือเก็บ inducement เสร็จแล้วนะครับ ก็คือคือคนส่วนใหญ่แม่งตั้ง stop loss ตรงนี้ ถ้าพูดง่ายๆ จะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมาเก็บลงมาล่าละนะครับ ลงมาล่าคนที่วาง คือคนที่ buy ไว้อะมันจะ stop loss ตรงนี้ใช่ป่ะ อ่ะ คนที่ buy เนี่ยโดน stop loss ไปหมดแล้วนะครับ อ่ะ ราคาก็ลงมาเก็บ inducement แล้วก็มาชนอะไรครับ demand เนาะ แล้วก็มีแรงซื้อกลับเห็นป่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำเป็นกรอบราคาได้แหละ เอออาจจะวุ่นวายนิดนึงนะในการอธิบายตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะให้ไว้สองกรอบนะครับ อ่ะ ก็จะมีกรอบเล็กกับใหญ่เนาะ อ่ะ เล็กกับใหญ่นะครับ ทีนี้ถัดมาทำทำเขาเรียกว่านะทำโซนเนาะ อ่า ตรงเนี้ยคือ inducement เอ้ยทุยตรงเนี้ยคือ เอฟ วี จี ตรงเนี้ยคือ imbalance ถัดจาก imbalance ลงมามักจะเป็นโซน ผมเคยสอนไปแล้วและพูดทุกครั้ง ดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือ imbalance ถูกไหม ตรงนี้คือ imbalance ถัดจาก imbalance ลงมามักจะเป็นโซน โซนไหมฮะ เด้งไหม แต่เราเด้งไหม เด้ง เห็นไหมครับ ตรงนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ imbalance ถัดจาก imbalance ลงมามักจะเป็นโซน ถูกไหมครับ อ่ะ แตะแล้วเด้งไหม เออ เพราะเนี่ยมันกำลังทดสอบโซนนี้อยู่ครับว่ามันจะเอาอยู่หรือเปล่า มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ แต่เราไม่รู้ครับ วิธีการของเราก็คือหลังจากที่ทุกท่านเนี่ยทำกรอบราคาเสร็จแล้วนะครับ เรา pending ครับ ออเดอร์ครับ มี buy limit ตรงนี้ครับ ไม้หนึ่งนะ ไม้สองครับ ผมวางที่ แปดสิบแปด stop loss ต่ำกว่าโซนนี้ครับ นี่ ผมวางไว้แบบนี้ ผมวางไว้แบบนี้ อืม ผมวางไว้แบบนี้ แล้วก็อีกกรอบหนึ่งนะครับ อีกกรอบหนึ่ง อีกกรอบหนึ่งผมวางไว้แบบนี้ครับ อ่ะ ผมวางไว้ทั้งหมด สามไม้แบบนี้ครับ ที พี ก็อาจจะเป็นที่เล็งที่ high เดิมก่อนนะครับ แต่ตามหลักแล้วเนี่ยผมลุ้นตรงนี้เลยครับ ผมลุ้นตรงนี้เลย โอเคเนาะอ่าบ้านแผนวันนี้มีแค่นี้ครับ ก็คือเรารอให้ราคาลงมาอ่าจิ้มแล้วเราก็ลุ้น high เดิม เออ high ตรงนี้นะครับ แล้วก็ high เดิม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นทองคำมีแค่นี้ แผนมีแค่นี้เลย ก็คืออธิบายก็คือมุมมองก็คือเราเล่นเล่นไอ้ทุยเล่นหน้า buy เป็นหลัก อ่าเล่น buy เป็นหลัก แล้วก็วาง pending ตามนี้นะครับ ส่วนใครที่จะรอฟอร์มทำยังไงดี อ่าดูนะครับ วิธีการทำแบบ confirm อะที่เขาเล่นกันอะราคาแตะโซนหรือยังครับ แตะโซนแล้วเรียบร้อยถูกไหมครับ แตะโซนแล้วเรียบร้อยอ่ะทีนี้เราลองไปดู เอ็ม สิบห้า ก็ได้ แล้วแต่เรานะ ดูที่เราถนัด ไม่เอา M M เอช วัน ได้ไหมอ่ะ เอช วัน เห็นไหมครับ ตรงนี้แตะโซนแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มีการเสียทรงคือตรงไหนครับ ตรงนี้ฮะ เสียทรง หรือ change of character ก็ได้อ่ะส่วนใหญ่ชอบใช้คำว่า C H O C S เห็นไหมครับ ตรงนี้อ่าราคาเบรกขึ้นไปละ ทีนี้เราก็มาหาโซนครับ ก็จะมีตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้เป็น imbalance ถูกไหมฮะ ถัดจาก imbalance ลงมา มักจะเป็นโซน เพราะฉะนั้นกราฟชุดนี้นะครับ อาจจะนะครับ อาจจะลงมาแจ๊ะตรงนี้แล้วขึ้น แบบนี้นะครับ หรือขึ้นไปเลยได้ไหมได้ เพราะอะไรรู้ไหมดูครับ ตรงเนี้ยมันมีการ sweep แล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับ sweep low แล้วดีดขึ้นเสียทรงไหมนี่ไง change of character ตรงนี้เนี่ย Change of character แล้วเรียบร้อย มองทันไหมอ่ะ เอ้ย เห็นไหม Change of character แล้วเรียบร้อย นี่ high high ตรงนี้คือ demand สอนไปแล้ว ตรงนี้คือ imbalance ถัดจาก imbalance ลงมามักจะเป็นโซน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคนที่ buy อย่างนี้ เนี่ย โอเคไหม นี่ แผนที่หนึ่งนะครับ แผนที่สองคือ pending ตรงนี้ครับ stop loss โอเคนะ เพราะนั้นกราฟชุดนี้มีโอกาสที่จะขึ้นเลย หรือลงมาทดสอบที่โซนนี้แล้วค่อยขึ้น โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ แผนในวันนี้นะครับ แผนในวันนี้ อันนี้คือการทำ confirm นะ การทำ confirm แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่น confirm เนาะผมด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละขี้เกียจผมวางตาม Fibo ครับ อย่างเงี้ย ผมก็วางที่ เจ็ดสิบแปด เอ้ย เจ็ดสิบจุดเจ็ด stop loss ที่ แปดสิบแปด แบบนี้นะครับ กับอีกไม้หนึ่งผมจะวางที่ แปดสิบแปดจุดหก stop loss ก็คือนอกโซนไปเลยนะครับ อ่ะผมจะวางแค่นี้ ผมจะวางแค่นี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นทองคำแผนเรามีแค่นี้เลยนะ โอเคอ่ะไปดูคู่อื่นนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อย อ่า นิดหน่อย ในส่วนของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อ่ะ ก็ดูครับ จะเห็นว่าใน day เนาะ อ่า ใน day เนี่ยเป็นขาลงชัดเจนเห็นไหมครับ เอ้ย เป็นกรอบของการมอง sell เนาะ เป็นกรอบมองขาลงอะไรอ่ะ เพราะว่ามันมีการเบรกทำ lower low ลงมาเห็นไหมปึ๊บ แล้วมันก็ขึ้นมา แล้วก็ทิ้งตัวลงเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเอ่อ follow sell แล้วกันใน time frame ย่อย อ่ะ ไปดูครับ ดูสี่ชั่วโมงบ้างทำกรอบราคาสี่ชั่วโมง แจ๊ะ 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 อ่ะ พอทำเสร็จแล้วปุ๊บ ปรับไปดู เอช วัน ครับ ไปดูส่วนประกอบของมัน จะเห็นว่าตรงนี้ อ่า โอเค มีการ sweep อ่ากรอบนี้ใช้ได้นะครับ กรอบนี้ใช้ได้ ถัดมา ถัดมา ก็จะมีกรอบราคาตรงนี้ ถามว่าทำไมไม่เอาตรงนี้ล่ะ อืม เหมือนมันเล่นมาแล้วอะเหมือนมันเล่นไปแล้วอะอันนี้ก็ อืม แม่ง ไม่สวยเลยวะอ่ะจะมีกรอบราคาตรงนี้ แต่ อ่า แต่มีแต่อยู่นิดนึง มีแต่อยู่นิดนึง ตรงนี้เป็นกรอบของการมอง sell เนาะ มอง sell เนาะ แต่มันเสียวนิดนึง เพราะว่าเราดูสี่ชั่วโมงนะครับ ราคาเนี่ยลงมาแตะ demand ละ demand ของสี่ชั่วโมงเห็นปะเนี่ย ปึ้ง มันมีโอกาสที่จะแทงขึ้นไปอย่างนี้ แล้วอาจจะมา เอา supply ตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วค่อยลง อาจจะเป็นทรงนี้ เพราะนั้นตรงนี้น่ากลัวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันน่ากลัวไม่พอตรงเนี้ยมันคือ inducement ของ สี่ ชั่วโมงด้วยครับ ตรงนี้ เนี่ยคือ inducement ของ สี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นราคาอาจจะขึ้นมาเก็บตรงนี้ แล้วค่อยลง อาจจะเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นแบบนี้ เออ อาจจะเป็นแบบนี้ เออ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเล่นแผนนี้ก็ได้ครับ รอ sell แถวๆนี้ เนาะ อาจจะ อาจจะแบบไม่ ไม่ใช่กรอบของ เอ เอฟ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อะไรเงี้ย เออ เอาแบบนี้ดีกว่า นะครับ อ่ะ ถัดมา ยู เจ คือมัน มันมองยาก ว่างั้นเถอะ มันก็เลยต้องพลิกแพลงหน่อยๆนะครับ อ่ะ ปรับไป day นะครับ แล้วก็ดูสี่ชั่วโมง ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เป็นไปตามที่เราเรียนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการ sweep แบบมันเหมือนจะกลายเป็น liquidity อะไรเงี้ย เออ ก็พอได้นะ อ่ะ อันนี้ได้แน่นอน อ่ะ มีสองกรอบ ตามนี้เลยสำหรับ ยู เจ นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูโซนครับ ตรงไหน ตรงนี้คือ imbalance ถัดจาก imbalance มักจะเป็นโซน ถูกไหมครับ ตรงนี้มี imbalance ถัดจาก imbalance ลงมามักจะเป็นโซน ถูกไหม เรามีสองโซน แต่ดู Fibo ครับ ค่า Fibo ที่เราเล่นคือ คือค่า ค่า เจ็ดสิบจุดเจ็ด ลงมาเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะพิจารณาที่จะไม่เอานะครับ เอาด้านล่างดีกว่า โอเคเนาะ หรือไม่ต้องไปสนใจโซนก็ได้ครับ พอพวกท่านทำกรอบราคาได้แล้วเนี่ยนะ ผมแนะนำอย่างนี้ pending แม่งเลยครับ เอาตามนี้ เนี่ย pending อย่างนี้เลยครับ pending แม่งเลย เออ แล้วก็อีกกรอบหนึ่งครับ ทำแบบนี้ กรอบล่างเนาะ ก็อีกไม้หนึ่งเอาตรงนี้แล้วกัน เอาแบบนี้เลยครับ เป็นผมผมก็วางเงี้ย ขี้เกียจรอฟอร์ม แต่ถ้ารอก็ดีครับ มันก็ช่วยเพิ่ม win rate เนาะ เออ อ่ะ ดูต่อครับ ในส่วนของ จี ยู ข้ามดีกว่า ไม่ชัดนะครับ U ฟังตัวนี้ก็ไม่ชัดนะครับ ในส่วนของ เอ ดี ยู เอส ดี นะครับ ตัวนี้เราก็เป็นกรอบของการมอง sell เนาะ อันนี้เราก็ sell มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ราคาย้อนขึ้นมาปุ๊บเราก็ sell แล้วหนึ่งครั้งนะครับ ที พี ไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราบอกนะครับ วางใหม่ ดูนะครับสี่ชั่วโมง อ่า ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เนี่ยกรอบนี้ ได้ไหม อ่า หรือจะเป็นกรอบนี้ อ่า ตีไปก่อน ทีนี้ถัดมาไปดู เอช วัน ครับ ดู เอช วัน อ่า ก็จะเห็นว่าตรงนี้มีการ sweep ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน นิดหน่อย นิดหน่อย โซน ตรงนี้มีโซนไหม อ่ามี โอเคอ่ะ BOS ไหม BOS ทั้งคู่เลย BOS ทั้งคู่เลย โอเค เพราะงั้นแผนของผมก็คือเล่นสองโซนละกัน ก็วางแบบนี้นะครับ sell limit นะครับ stop loss แบบนี้นะ ชึบ แบบนี้ก็ได้ครับ หนึ่งร้อยสิบสามเหลือตัว low เดิมก็ได้ ถัดมาคือตรงนี้ ชึบ โอเคไหมแผนที่สามคือตรงนี้ ชึบ โอเค แบบนี้ ง่ายไหม เออ ง่ายเนาะหรือใครอ่าแม่นเรื่องของโซนจะเห็นว่าตรงนี้คือ supply นะโอเค เราอาจจะเล่นที่แนว เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วกัน stop loss อยู่ตรงนี้นะแล้วก็แนวที่ประมาณสักประมาณนี้ครับกึ่งกลางของโซนเนาะเนี่ยกึ่งกลางของโซนเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับ มันแล้วแต่เราแต่ว่าเอ่อผมจะชอบเอา เจ็ดสิบจุดเจ็ด เพราะว่ามันมันมีมันเป็นเลขที่มีนัยยะสำคัญนะครับอ่ะดูนะ อย่างเช่น อย่างเช่นจุดเนี้ย เห็นปะ เจ็ดสิบจุดเจ็ดปะตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยราคาวิ่งขึ้นมาแตะ เจ็ดสิบจุดเจ็ด ร่วง low เดิม ที พี เนาะราคาวิ่งขึ้นมาแตะ เจ็ดสิบจุดเจ็ด ร่วง ที พี ไหม ที พี ถูกไหมครับ ที พี เนาะอ่าลองไม่เชื่อลองวัดดูก็ได้ครับอ่าอันนี้ไม่ถึงอ่าอันนี้ไม่ถึง อันนี้ล่ะ อันนี้ลงลึกหน่อยนะครับ อันนี้ลงลึกหน่อยครับตรงนี้ล่ะปึ๊บไม่ถึงอ่าไม่ถึงตรงไหนอีก ตรงนี้ ไม่ถึงอ้าว <laughs> มันจะมีมันจะมีอันถึงไม่ถึงแหละอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ด เห็นไหมเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นปะมันก็ร่วงมันอยู่ มันอยู่ที่ยังไงดี อยู่ที่เราทำกรอบอะแหละอ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยร่วงเอ่อตรงนี้อ่าอาจจะขึ้นลึกเอ่อขึ้นลึกหน่อยนะครับ ขึ้นลึกหน่อยอ่าตรงไหนอีก ตรงนี้ถึงไหมอ่าไม่ถึงนะครับอ่าเช่นตรงนี้ล่ะอ่าอันนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับอ่าเป็นตัวอย่างนะครับทำไมถึงมีฟิโบเลขนี้ขึ้นมาครับโอเคอ่ะ ยู แคด บ้าง ยู แคด บ้างเอ่อกรอบราคากรอบใหญ่คือกรอบนี้นะครับกรอบใหญ่คือกรอบนี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยนะรอ buy ที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ด เนาะแต่ว่าราคามันลงมาไม่ถึง แล้วมันก็มีการยก high แล้วเรียบร้อยเห็นปะเราก็เลยโอเคทำกรอบนี้นะครับ แล้วเราก็จะรอ buy ที่บริเวณนี้ขึ้นนะครับสำหรับ ยู เอส ดี ซี เอ ดี เนาะถัดมา เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู เอ่อ เอ็น ยู เอ็น ยู เอ็น ยู เอากรอบนี้เลยครับ อ่า ตรงนี้มีการ sweep บอสด้านล่าง อ่า แล้วเราก็กาง Fibo ครับ ปึ๊บ แล้วก็ pending วิธีการเราแม่งมีแค่นี้จริงๆเว้ย เนี่ย มาที่หนึ่ง มาที่สอง เนี่ยครับ ผมทำแค่นี้จริงๆ ที่เหลือก็รอมันขึ้นมาครับ มันขึ้นมาก็เล่น ไม่ขึ้นมาก็ไม่เล่น แค่นี้นะครับ อ่า ที่ถัดมาคำถามคือ อ่า แล้ว เอช วัน เนี่ย ตรงเนี้ยครับ สามารถที่จะ เอ่อ มอง sell ได้ไหม เอ่อ คือ เอช วัน ตรงเนี้ย จริงๆมันได้นะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีการ sweep เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นโซนเนาะ โซน เนี่ย เป็นโซน อ่า เป็นโซน ก็เล่นได้ครับ อยู่ที่เราละว่าเราจะเล่นไหมนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีโอกาสที่จะเป็น inducement ของกรอบนี้ เนี่ย เนี่ย กรอบใหญ่เนี่ย เนี่ย เพราะผมเคยสอนว่า ถ้าตรงนี้เป็น อ่า ตรงนี้คือ low ที่ต่ำที่สุดใช่ไหมครับ แล้วก็มอง สาม bar swing ก็จะเห็นว่าตรงนี้คือ สาม bar swing ล่าสุดที่ใกล้กับ low ปัจจุบัน ตรงนี้มักจะเป็น ไอ ดี เอ็ม ถูกไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเล่นกรอบนี้ เล่นกรอบนี้ในการ sell เนี่ย มันไม่ผิดนะ เพราะอะไร เพราะใน เอช วัน องค์ประกอบมันครบนะ แต่อย่าลืมว่ามันสามารถที่จะเป็น ไอ ดี เอ็ม ของสี่ชั่วโมงได้ อ่า มันก็อยู่ที่เราละ ว่าเราจะเล่นหรือเปล่า ถูกไหม อ่า ดูนะ ของ เอช วัน องค์ประกอบครบไหม ครบนะเว้ย เพราะอะไรรู้ป่ะ เอช วัน เนี่ย ลงมาปุ๊บ ราคาเก็บ inducement ถูกไหมครับ ของตัวเอง เอช วัน ลงมา ราคาเก็บ inducement ไหม เก็บเนี่ย high probability ครับ ของ เอช วัน แต่ตรงเนี้ยแม่งเสือกเป็น ไอ ดี เอ็ม ของสี่ชั่วโมงไง มันก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเอายังไงดี จะเล่นหรือไม่เล่น เนาะ ถ้าเราจะเล่น เรารู้สึกว่า เออ เอช วัน เนี่ย มันไม่ได้ผิดอะไรของมันนะ คือมันถูกต้องของมันแหละ อยากเล่นทำไงดี ก็รอ confirm ไงครับ เนี่ย ถ้ามีก็เล่น แต่ถ้าเรามี ถ้ามันมีแบบนี้แล้ว แล้วทีเนี้ยมันมีการแทงขึ้น ก็โปรดจงรู้ไว้ว่าตรงเนี้ยคือ ไอ ดี เอ็ม นะ เราก็มาแก้เกมที่ อ่า ด้านบนของสี่ชั่วโมงตรงนี้ sell ลงไป เข้าใจเนาะ <laughs> เออ อ่ะ ถัดมา U เอ่อ อี จี นะครับ ก็ตามนี้เลย เนาะ buy ขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าผมวางออเดอร์แบบนี้เนาะ ออเดอร์แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าไม้แรกผมยังไม่โดน stop loss นะ ไม้ที่สองเนี่ย ผมน่าจะมี ผมน่าจะมีของละ เพราะว่าเวลาผมวางอ่ะ ผมไม่ได้วางที่ แปดสิบแปด พอดีนะ ผมเผื่อขึ้นมาน้อยหนึ่งด้วยครับ เออ เพราะเนี่ย เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีอยู่สองไม้ ไม้ที่หนึ่งคือตรงนี้ อ่า ไม้ที่สองคือตรงนี้ โอเคเนาะเวลาวางผมไม่ได้ผมไม้แรกเนี่ยผมให้วาง stop loss ที่แปดสิบแปดเนาะแต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้บอกว่าให้วางพอดีนะครับให้เผื่อลงมานิดเดียว นะครับอันนี้เหมือนกัน นะ ประมาณนี้ นะครับวิธีการของเรามีแค่นี้เลยง่ายๆครับ ยังไงก็ต้องโฟกัส buy นะครับตอนนี้ก็ถือ buy อยู่ นะตามนี้โอเคฝากคอร์สเรียนไว้หน่อยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับวิธีการเทรดแบบนี้นะครับก็สมัครเข้ามาได้ครับสมัครผ่าน YouTube ไปเลยนะคอร์ส Harmonic Pattern ยังไม่มีนะครับผมใส่ไว้ก่อนแต่คอร์สไม่รู้ว่าเสร็จตอนไหนนะ ตอนนี้ที่มีแล้วเนี่ยจะเป็นสามร้อยบาทต่อเดือน นะครับ เอ เอ็ม ซี กับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนก็คือเป็น เอ เอ็ม บี เอส พี กับ อาร์ ที เอ็ม ก็แนะนำเป็น สามร้อยบาทต่อเดือนก่อนก็ได้ครับลองสมัครดูนะถ้าชอบ อ่าก็ค่อยว่ากันนะครับหรือสามร้อยอย่างเดียวก็ได้ครับจริงๆมันเพียงพออยู่แล้ว เนาะมันเพียงพออยู่แล้ว โอเคครับขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามครับคิดถึงทุกท่านเสมอครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตในการเทรดในทุกๆอย่าง นะครับรวมทั้งตัวผมด้วย โอเคเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับ